สวัสดีครับคุณฟังที่รักครับ ก็สืบเนื่องจากข่าวที่ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ชัชชาติหรือว่าชช.เนี่ยจะยกเลิกโครงการเดินเรือ ในคลองผดุงกรุงเกษมนะครับวันนี้ก็มีเสียงตอบโต้ออกมาจากนายอัสดางยมนาคซึ่งเป็นนักประวัติศาสตร์โพสต์ Facebook เอาไว้ แล้วก็แนวหน้าไปหยิบเอาคำพูดคำจาของอัสดางเนี่ยมาบอกกล่าวกันนะครับ อัสดางบอกว่าอย่างนี้ครับบอกว่าถึง นายชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร โดยระบุว่าล้มเลิกเพราะคำนึงถึงผลประโยชน์ของประชาชนหรือ ผลทางการเมืองของตนกับพวกพ้องแล้วก็ตามด้วยเครื่องหมายคำถามนะครับ อัสดางเนี่ยบอกว่าอย่างนี้นะครับบอกว่า ผู้ว่าชัชชาติ ได้กล่าวถึงการเดินเรือโดยสารพลังงานไฟฟ้าหรือว่า Electric Vehicle หรือว่า EV ในคลองผดุงกรุงเกษมเขตพระนครว่า จะมีการพิจารณาว่าจะทำต่อไหม ข้อ 1 ถ้าทำต่อจะคุ้มค่าไหม ข้อ 2 หากจะทำต้องดูเรื่องความคุ้มทุนด้วย และก็ข้อ 3 เนื่องจากเป็นเงินภาษีของพี่น้องประชาชน เอาอย่างนี้นะครับ เราลองมาดูเรื่องการขนส่งสาธารณะอื่นๆดูกันแล้วกันซึ่งข้อมูลเท่าที่ผมมีเนี่ยผมหมายถึงเอ็ดดี้อัสดางเนี่ยนะครับ เท่าที่ผมมีอยู่ตอนนี้คือขสมก.เนี่ยเริ่มต้นเดินรถเมื่อวันที่1ตุลาคมปี 2519 40 กว่าปีครับ43 ปีนับตั้งแต่การก่อตั้งองค์กรนี้ ขาดทุนสะสมทุกปียกเว้นปี 2535 ปีเดียวเท่านั้นเองที่มีกำไร61ล้านบาท ในปี 2563 เนี่ยนะครับขสมก.ขาดทุนเฉลี่ยตกเดือนละประมาณ360ล้านบาท แต่ว่าที่น่าสนใจก็คือมีตัวเลขจำนวน233ล้านบาทหรือว่า 65% นี่เป็นการจ่ายภาระดอกเบี้ยนะครับ ในปีนี้คือปี 2563 เนี่ยนะครับขสมก.มีหนี้สินทั้งหมด 127,786 ล้านบาท ขาดทุนสะสม 9,000 กว่าล้านบาท จนถึงวันที่ 30 กันยายน 2564 มีการประเมินกันนะครับว่าหนี้สินของขสมก.เนี่ยจะเพิ่มขึ้นเป็น 127,786 ล้านบาทเพราะฉะนั้นจึงต้องเข้าสู่กระบวนการฟื้นฟูกิจการ ทีนี้อย่างนี้ครับ รัฐวิสาหกิจในสังกัดของกระทรวงจะมีอยู่4พี่น้องด้วยกันที่จะต้องเข้าแผนฟื้นฟูกิจการคืออะไรบ้างรู้ไหมครับ มีการบินไทยครับมีขสมก.ครับมีการรถไฟแห่งประเทศไทยแล้วก็มีบริษัทขนส่งจำกัดนะครับ นายศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเนี่ย ได้เปิดเผยเมื่อเดือนพฤศจิกายนปี 2564 บอกว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยหรือว่ารฟท.มีภาระการบริหารงานขาดทุนต่อเนื่องล่าสุดเนี่ยตัวเลขของการขาดทุนอยู่ที่ 160,000 ล้านบาทนะครับ นอกจากนี้ครับรถเมล์ของขสมก.ส่วนใหญ่จะมีสภาพทรุดโทรมต้นทุนบำรุงรักษาสูงปล่อยควันพิษซึ่งทำลายสิ่งแวดล้อมและก็สุขภาพของประชาชนคำถามคือว่าขสมก.บขส.ก็ตามหรือว่ารฟท.หรือว่าการรถไฟก็ตามเนี่ย ควรจะต้องยกเลิกกิจการตามเรือไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ตามวิธีคิดและก็ตามวิธีการบริหารกิจการสาธารณะของผู้ว่าชัชชาติด้วยหรือไม่ล่ะครับ ท่านผู้ว่าครับ ท่านผู้ว่าได้พิจารณาถึงการเดินรถของขสมก.ในเรื่องความคุ้มค่าความคุ้มทุนหรือเปล่าครับ นั่นก็เป็นเงินภาษีของพี่น้องประชาชนนะครับ ตกลงเนี่ยปัญหาจริงๆมันคือความคุ้มค่า ปัญหาจริงๆมันคือการคุ้มทุน หรือว่าปัญหาจริงๆมันคือการคำนึงถึงเงินภาษีของพี่น้องประชาชนกันแน่หรือว่าเป็นเพราะว่าการไม่เข้าใจปรัชญาของการบริหารกิจการสาธารณะหรือเป็นเพราะการเมืองเอาให้แน่ ล้มเลิก ผลงานที่คนเก่าทั้งผู้ว่าอัศวินและก็นายกคือพลเอกประยุทธ์ที่ทำเอาไว้เพื่อไม่ให้ได้ชื่อว่าเป็นผลงานของคนเก่าที่ได้ริเริ่มเอาไว้ใช่หรือไม่